ต่อมานี่ก็เลยเป็นวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันว่างงาน พุทธศาสนา เป็น ทางเดินของชีวิตจิตใจของ พวกเราชาวพุทธจริงๆอย่าได้พากันปล่อยวาง ปล่อยวางศาสนาก็เท่ากับเปิดช่องเปิดทางให้ความชั่วล่วงไหลเข้ามา ทำลายตัวของเรานะ ศาสนาเป็นเหมือนกับรั้วกั้น หรือเครื่องป้องกันความชั่วช้าลามกทั้งหลายไม่ให้เข้ามา ทำลายตัวของเรา เมื่อทำลายตัวของเราได้แล้วก็สามารถที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราได้เช่นหน้าที่การงานการเคลื่อนไหวต่างๆจะเป็นไปในทางที่ผิด เมื่อไม่มีศีลธรรมก็ควบคุม ศีลธรรม ก็ คือความดีงาม เราทำอย่างไรถึงจะมีความดีงามร่มเย็นเป็นสุขเฉพาะเราและผู้เกี่ยวข้องมากน้อย นั่นแหละให้รักษาตัว เช่นอย่างวันนี้เป็นวันว่าง คำว่าว่างคือว่างงานภายนอก ของเรา ที่วิ่งเต้นขวนขวายอยู่เป็นประจำ แล้วก็ ให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดีภายในจิตใจ นำความดีเข้าสู่ใจ แล้วก็เป็นพลังที่จะประกอบหน้าที่การงานต่อไป ศีลธรรมจึงเป็นความจำเป็นเอามากทีเดียว แต่ผู้ไม่เคยเกี่ยวข้องกับศีลธรรมก็ไม่ว่าท่านว่าเราจะไปรู้เรื่องว่า จำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไร ต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วถึงจะทราบว่าศีลธรรมเป็นสิ่งจำเป็น วันใดหรือขณะใดเวลาใด ที่เราปราศจากศีลธรรมคือความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอในทางความดีชั่วที่จะเคลื่อนไหวออกไปจากตัวของเรา เราจะทราบความเคลื่อนไหวนั้นๆว่าดีหรือชั่ว คำว่าดีก็คือ จะ นำผลคือความสุขเข้าสู่ตัวของเรา ถ้าชั่วก็คือจะนำผลคือความทุกข์เข้าสู่ตัวของเรา เนี่ยดีชั่วคือใจเป็นผู้เคลื่อนไหว เมื่อมีสติเมื่อมีธรรมระลึกดีชั่วอยู่ย่อมจะ ต้องระมัดระวังรักษาสิ่งที่ชั่วช้าลามกต่างๆไม่ให้แสดงออกทางกายทางวาจาทางใจของเรา ให้แสดงแต่ทางที่ดี เปิดทางให้ทางที่ดีเข้าสู่อยู่เสมอ ใจเมื่อได้รับการอบรมศึกษาหรือบำรุงอยู่ย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรือง เย็น เราไม่เห็นคุณค่าของศาสนาก็เพราะ เราอยากจะพูดว่าเราไม่สนใจในคุณค่าของเรานั่นเอง แต่ต้องการผล ให้สมมรรคสมหมายสมความมุ่งมั่นปรารถนาสมทุกสิ่งทุกอย่าง ตามใจหวังทีนี้เหตุไม่ทราบเป็นอย่างไรไม่เคยคำนึง ว่าการทำนี้มันขัดแย้งกันกับผลที่เราต้องการหรือไม่อย่างนี้เราไม่คิด ถ้าเราคิดถึงเหตุ อันใดที่จะเป็นสอดคล้องกันกับความต้องการของเรา เราก็บำเพ็ญเหตุอันนั้นซึ่งเป็นทางที่ดี <coughs> แล้วผลก็จะค่อยตามมาตามมา สิ่งใดชั่วทุกสิ่งต้องเกิดจากสาเหตุทั้งนั้นไม่มีสาเหตุเกิดขึ้นมาไม่ได้ ต้องมีสาเหตุให้เกิดขึ้นมาความดีความชั่วเป็นสำคัญจะต้องเกิดขึ้นจากสาเหตุแห่ง การทำดีทำชั่ว และบ่อเกิดแห่งความดีความชั่วอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ใจของเรากายวาจานี้เป็นเครื่องมือสำหรับ ใช้หรือเป็นทางเดินของกายของใจเท่านั้น จึงต้องได้รักษาใจของเราให้ดี ถ้าใจ ได้รับการรักษาอยู่เสมอคนเราย่อมไม่ลืมตัวง่ายๆจะเป็นคนมีคนจนคนโง่คนฉลาดอยู่ในฐานะใดย่อมไม่ลืมตัว ความไม่ลืมตัวย่อมไม่เย่อหยิ่งจองหองคนเรา ย่อมรู้สึกตัวเสมอนั่นแหละสมานัตตตาวางตนด้วยความเสมอโดยสม่ำเสมอโดยอรรถโดยธรรม แล้วก็สบาย อันนี้แหละมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะขาดศีลธรรมภายในจิตใจ เลยเห็นว่าศีลธรรมนี้อยู่กับวัดวาวาศาสนา เห็นอยู่กับพระกับเณรไปเสีย ไม่เห็นว่าศีลธรรมอยู่กับเราทั้งๆที่ความชั่วซึ่งเป็นความผิด เราทำได้ในตัวของเราและอยู่กับตัวของเราได้ความดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะทำได้ให้ สิงสถิตอยู่ในใจของเราได้แต่เราไม่สนใจ โยนให้วัดให้วาให้คัมภีร์ใบลานไปเสีย เราก็ แบกตั้งแต่ความชั่วช้าละมกอันนี้เราไม่ได้ว่าเป็นของเราแต่เมื่อเราปล่อยทางนั้นแล้วเราต้องยึดทางนี้ ปล่อยชั่วยึดดี หันหลังให้ทำก็เข้ากับหันหน้าเข้าสู่ฟืนสู่ไฟนะ เพราะ มันอยู่กับเราคนเดียวถ้าหันหน้าเข้าสู่ธรรมก็เท่ากับหันหน้าเข้าสู่ความสุขความเจริญนั่นเองแล้วหันหลังให้ความชั่ว ให้พากันปฏิบัติตัว อย่าลืม ศาสนาของพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสนาเอกไม่มีสิ่งใดจะมาเสมอเหมือนไม่มีอะไรเป็นคู่แข่งแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้รอบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถึงในทางเหตุจึงได้ตรัสรู้เป็นผลขึ้นมา แล้วก็นำธรรมะนั่นมาสั่งสอนโลกสั่งสอนสัตว์โลก เรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ และยังจะ แนวทางแห่งธรรมนี้ยังจะมียืดยาวออกไปจนกว่าจะ บรรดาสัตว์ทั้งหลายจะหมดความสนใจเชื่อบุญเชื่อบาปตามหลักธรรมชาติที่สิ่งเหล่านี้มีอยู่เมื่อไรนั่นแหละ ศาสนาจึงจะหมดไป คำว่าศาสนาหมดไปนั้นหมดไปจากหัวใจของเราที่เคยนับถือหรือผู้ที่เคยนับถือมาแล้ว แต่เรามารุ่นหลังนี้ไม่นับถือเสีย เห็นศาสนาไม่เป็นของสำคัญแล้วที่นี่อะไรสำคัญอันนั้นเขาไม่บอกว่าเขาสำคัญแต่หากเป็นความอยากอยู่ในภายในใจของเราฝังอยู่ลึกๆนั่นแหละสิ่งที่จะทำให้เราเป็นภัย เราสังเกตดูก็รู้ ส่วนมากความอยากนี่มักจะเป็นความชั่วเสมอ ความดีมีน้อย ที่จะให้อยากความดี ถ้าเราค่อยได้บำเพ็ญความดีเข้าไปเรื่อยๆการความอยากทำความดีนี้ก็มีมากขึ้นมากขึ้น การอยากทำความชั่วนี้ลดน้อยถอยลงไปจนถึงกับเป็นหิริโอตตัปปะไม่กล้าจะทำบาปหยาบช้าสิ่งใดเลย นี่ ถ้าทำเข้าสู่ใจ อยากทำตั้งแต่คุณงามความดีเท่านั้น <coughs> นี่ใน การรักษาตัวหรือการบำเพ็ญตัวเบื้องต้นย่อมมีการลำบากยากเย็นเข็ญใจที่จะทำความดีทั้งหลาย เพราะความชั่วมีมากมันสามารถกั้นกลางเราได้ทุก กิริยาอาการที่เคลื่อนไหวออกไปเพื่อทำความดี จะถูกกีดถูกขวางอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัยต่อการทำดีของเรา แล้วมันก็โยนเอาตัวของเรานี่โยนเข้าไป ต่อว่าอัดว่าทำไปเสียว่าการทำความดีนั้นยากนะ การทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาซึ่งเป็นความดีนี่ยากไปเสีย แล้วทีนี้ศีลธรรมเหล่านั้นก็เหมือนกับว่าเป็นข้าศึกกับเราหรืออยู่คนละโลกละทวีปไป ไม่ได้อยู่กับเราสิ่งที่อยู่กับเราก็คือสิ่งที่กระซิบกระซาบ ให้เรา ปิดกั้นธรรมะไม่เข้าสู่ใจนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย มันจึงฝังอยู่ภายในจิตใจของเราคนเราจึงอยากจะทำแต่ความชั่ว เพราะความอยากมันอยู่ภายในจิตใจ ระบายออกมาก็เป็นความอยากเป็นผู้พาระบายออกมาการทำลงไปการพูดลงไปจึงมีตั้งแต่ความผิดความพลาดไม่ค่อยมีความถูกต้องดีงามมาได้เลย นี่เพราะ สิ่งเหล่านี้มีอำนาจมากทีนี้เวลาเราได้อบรมศีลธรรมเข้าสู่ใจ เราย่อมจะคำนึงถึงเหตุถึงผลหนักเข้าหนักเข้าก็ ไม่ต้องคำนึงมันมาพร้อมๆกัน จะทำชั่วนี้ มันจะขยะทันทีในใจหิริโอตตัปปะความขยะแขยงเกิดขึ้นภายในจิตใจทันที จะทำดีนั้นไหลไปเป็นเหมือนกับน้ำซับน้ำซึมอยู่ตลอดเวลานั่นล่ะคือความดีของเรามีเป็นพื้นฐานภายในจิตใจแล้ว <coughs> ย่อมจะพาคนให้คิดดีทำดีพูดดีเสมอ นี่คือศีลธรรม ศาสนาของพระพุทธเจ้า ท่านนำธรรมะเหล่านี้แลมาสอนพวกเราทั้งหลายเป็นพื้นคือปูพื้นฐานไว้ก่อน เมื่อมากเข้ามากเข้าหนักเข้าหนักเข้าก็ค่อยแก่กล้าสามารถขึ้นไปเอง แล้วก็เห็นบาปเห็นบุญชัดๆภายในจิตใจ เห็นนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนประจักษ์ภายในจิตใจของเราโดยไม่ต้องไปค้นหาเมืองไหนเมืองนั้นเมืองนี้อย่างที่เขาไปเมืองนั้นไปดูนั้นไปชมนี้ไม่ต้อง จิตดวงนี้สว่างกระจ่างแจ้งมองทะลุปูโปร่งไปหมดแต่ก่อนมองไม่เห็น เพราะกิเลสมันปิดบัง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เปิดเผยอยู่ตามความมีอยู่ของตนไม่มีคำว่าปิดบังลี้ลับตามความจริงของตนที่มันลี้ลับก็คือสิ่งที่มืดนั่นแหละ มันปิดตาของเราเสียก็ไม่ให้เห็นปิดตาใจของเราไม่ให้รู้มันก็ไม่รู้นอกจากไม่รู้แล้วมันยังปฏิเสธว่าสิ่งนั้นไม่มี นี่ก็ทำความชั่วลงไป นี่คำว่าไม่มีเป็นความสำคัญของเราต่างหากไม่ใช่ความจริงความจริงนั้นสิ่งใดมีอยู่อย่างไรก็มีอยู่อย่างนั้น เราจะปฏิเสธ ว่าไม่มีก็ตามรับรองหรือยืนยันว่ามี หรือไม่มีก็ตามนะ สิ่งที่มีอยู่ย่อมไม่ละจากความมีอยู่ของตนนี่แหละธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็นำธรรมะนั่นมาสอนโลกไม่ใช่สอนแบบหลับหูหลับตาอย่างพวก ชาวพุทธทั้งหลายเรา ศึกษาธรรมะปฏิบัติศาสนา ด้วยความหลับหูหลับตาไม่สนใจที่จะเอาเหตุเอาผลจากอาจากธรรมเลยจึงไม่ใช่ได้ของดีมาจึงไม่ค่อยได้ของดีมาเป็นอย่างนี้แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่เป็นอย่างนั้นท่านสอนจริงๆพอรู้จริงๆเห็นจริงๆความชั่วเห็นชัดความดีเห็นชัดประจักษ์พระทัย แล้วก็มาสั่งสอนโลกในสิ่งใดที่ชั่วก็หักห้ามอย่าทำ ถ้าสิ่งใดดีก็ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้น และผลก็ต้องเป็นไปอย่างที่ว่านั้นจริงๆเมื่อไม่ทำความชั่วนรกจะมาจากไหนบาปจะมาจากไหนเพราะบาปนี้ คำว่าทุกข์จะเกิดขึ้นจากสาเหตุแห่งการทำชั่วนะบาปไม่มีทางไหลมาก็เราก็ไม่เป็นทุกข์ ทีนี้บุญ คำว่าบุญคือความสุขอันนี้ก็เป็นผลแห่งการทำความดี เมื่อเราตั้งใจทำความดีอยู่โดยสม่ำเสมอ แล้วความทุกข์จะมาจากไหนก็มีแต่ความสุขไหลเข้ามาไหลเข้ามาตามสายทางแห่งเหตุที่เราทำไว้แล้ว ก็เป็นสุขเป็นสุข ใจของเราก็มีความรื่นเริงบันเทิงอยู่สบาย อยู่คนเดียวก็สบายเกี่ยวข้องกับผู้ใดก็ตามก็สบาย นั่นแหละคนมีศีลธรรม คือศาสนาได้แก่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนให้รู้ความผิดความถูกดีชั่วประการต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ดำเนินตามนี่ชื่อว่าชาวพุทธนี่เป็นอย่างนี้ ให้เราได้เชื่อให้เราเชื่อตามท่านแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติตัวของเราให้ดี เกิดมาเรา ก็ไม่ได้นานอะไรนักล่ะชีวิตของมนุษย์นี่ ส่วนมากไม่ค่อยถึง100 ปีแหละมักจะตายซะก่อนตายซะก่อนแล้วตายย่นเข้ามาย่นเข้ามาจนกระทั่งอยู่ในครรภ์ก็ตายได้ มันไม่มีอะไรยืดยาวเลย แล้วเราจะหมายมั่นปั้นมือกับสิ่งใดในโลกนี้ พอที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแนบสนิทติดใจตายใจได้มีอะไร มองดูดินฟ้าอากาศเขาก็มีอยู่งั้นโลกทั้งหลายก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้จะว่าไง มืดก็มืดแจ้งก็แจ้งแต่ความทุกข์มันก็มีอยู่ในตัวของเราเขาไม่สามารถที่จะมาปลดเปลื้องแก้ไขให้เราได้เลย เป็นเรื่องของเรารับผิดชอบเราเองที่สิ่งใดที่จะเป็นเครื่องตายใจสำหรับเรา พระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วให้ทำสิ่งนั้น เพราะใจ เป็นของไม่ตายไม่เคยตายมาแต่กาลไหนๆและยังจะไม่ตายอีกไปตลอดอนันตกาล แต่ ความทุกข์ที่เคลือบที่แฝงที่บีบบังคับอยู่กับใจที่ไม่ตายนั่นสิมันเป็นความทุกข์ความทรมานสำหรับสัตว์โลก เราไม่ตายแต่เราเป็นทุกข์เป็นยังไงนะอยากทุกข์ไหมถ้าคนตายแล้วเขาก็ไม่มีทุกข์ท่อนไม้ท่อนฟืนฉันใดร่างกายของเขาก็ฉันนั้นโยนเข้าน้ำเข้าไฟก็ สักแต่ว่าโยนเขาไม่รู้ความหมายของเขาเลย แม้จะร้อนจะเย็นเขาก็ไม่รู้นะนั่นคือคนตายแล้วเป็นอย่างนั้น นี่คนไม่ตายอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ก็รู้ อ่อนรู้แข็งรู้ร้อนรู้หนาวรู้เจ็บรู้ปวดรู้ทุกข์รู้ลำบากนี่สิมันลำบากตรงนี้เพราะจึงให้พยายามแก้ไขสิ่ง ที่ไม่ดีทั้งหลายซึ่งจะทำให้เกิดความทุกข์นั้นออกไปโดยลำดับและสร้างความดีขึ้นมา ให้ใจของเราได้พึ่งพิงอิงอาศัยความดีมีมากมีน้อยจะ ร่มเย็นเป็นสุขขึ้นชั่วความดีแล้วก็ไม่ตายเหมือนกัน ไปภพใดชาติใดที่จะไปสู่สถานที่พึงหวัง มีตั้งแต่ความดีทั้งนั้นไม่เคยความชั่วส่งเสริมคนให้ไปสู่ความสุขความเจริญเลยมีแต่ความทุกข์ความลำบากเท่านั้น แต่ความดีนั้นส่งไปไหนภพใดภูมิใดก็มีตั้งแต่ความสุขความเจริญความดีหนุนไปเรื่อยๆ ถ้ามีมากเพียงไรแล้วก็ยิ่งจะหนุนให้เราให้สูงขึ้นไปถ้าเกิดในภพใดอายุก็ยืนนานมีความสุขก็จีรังถาวรนาน เมื่อเวลามากเข้ามากเข้าก็ส่งถึงจุดหมายปลายทาง ดังที่ท่านว่าพระนิพพานหมดแล้วเรื่องความทุกข์ความลำบากตลอดอนันตกาล มันครอบหัวใจของสัตว์โลก มัน ไม่ให้สัตว์โลก เล็ดลอดออกไปจากเงื้อมมือของมันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างความดีซึ่งเป็นเรื่องที่จะ หนีจากอำนาจวาสนาของมันมันจึงต้องฉุดต้องลากต้องบีบบังคับเอาไว้ไม่ให้ทำความดีนะ นี่แหละที่ ที่ว่าสร้างความดีสร้างยากก็เพราะกิเลสมันขัดมันขวาง เวลาเราสร้างไปมากๆจนเป็นความเคยชินต่อนิสัยไม่ว่าความดีในชิ้นใดส่วนใด ถ้าเคยต่อนิสัยของเราแล้วย่อมจะอยากทำไม่ทำไม่ได้อยู่ไม่ได้ ต้องมีความอยากทำอยู่เป็นประจำนั่นแสดงว่า อุปนิสัยของเราในส่วนนี้มีมากแล้วก็ทำลายสิ่งที่กีดขวางซึ่งมีกำลังมากแต่ก่อนนั้นให้ลดน้อยถอยลงไปจนกระทั่งไม่มีเลยมีตั้งแต่ความอยากทำความดีล้วนๆใจของเราที่อยู่กับความดีย่อมเป็นสุขไปกับความดีย่อมเป็นสุขอยู่สถานที่ใดไปที่ใดเกิดภพใดชาติใด คนมีความดีเพราะการสร้างความดีย่อมเป็นสุขตลอดไปนี่พระพุทธเจ้าสอนไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีคำคาดคำเคลื่อนอันใดก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าขอให้เราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธได้ฝ่าฝืนตนเอง กับความชั่วที่มัน กีดมันกันนั้นให้ได้สร้างความดีอยู่โดยสม่ำเสมอวันหนึ่งอย่าได้ลืมอย่าได้ให้ขาด อย่าลืมว่ากิเลส ต่างๆนั้นน่ะมันจะกระซิบกระซาบตลอดเวลาขึ้นชื่อว่าจะทำความดีแล้วมันจะต้องกระซิบกระซาบกีดขวางอยู่ตลอด ให้ระมัดระวังอันนี้ไว้เสมอ การไหว้พระสวดมนต์นี่ก็ต้องขี้เกียจ การจะทำบุญให้ทานฟังเทศน์ฟังธรรมมีแต่ความขี้เกียจ ถ้าขับลำทำเพลงลูกทุ่งลูกกรุงแล้วโอ้ยวันยังค่ำก็ฟังได้ลืมอ้าปากไม่ได้งับเลยลืมทิศลืมแดนไปอันนี้คือความเพลินเข้าใจไหมล่ะ นี่แหละกิเลสมันทำคนให้เพลินคำว่ากิเลสแล้วไม่มีที่จะทำสัตว์โลกตัวใดให้อิ่มพอ ให้เบื่อหน่ายต่อมันมีแต่ติดแต่พันเข้าไปเรื่อยๆยิ่งกว่ายาเสพติดซะอีกยาเสพติดนี่มันติดเป็นรายๆนะ แต่กิเลสซึ่งเป็นยาเสพติดของสัตว์โลกนี้มีทั่วกันไปหมดเว้นพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์เท่านั้นนั่นละอำนาจของมันมากอ้อยอิ่งมากแหลมคมมากละเอียดละออมากสัตว์โลกทั้งหลายจึงต้องติด ถ้าไม่มีวิชาธรรมที่เหนือกว่าแล้วอย่างไรก็ต้องติดไปอย่างนี้ตลอดอนันตกาลอยู่เช่นเดียวกัน นอกจากมีวิชาธรรมคือความดีทั้งหลายนั่นแหละเป็นวิชาธรรม หนุนเข้าไปหนุนเข้าไปสิ่งนี้ไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งไม่เคยเห็นก็เห็นเมื่อรู้แล้วเห็นแล้วก็ย่อมจะรู้ทั้ง สิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษเพราะได้รู้ประจักษ์ใจทั้งคุณรู้ประจักษ์ใจทั้งโทษย่อมจะละได้ถึงสิ่งที่บำเพ็ญก็พอใจบำเพ็ญสิ่งที่จะละก็พอใจ ละตลอดไปเลย จนกระทั่งถึงว่าละเอาให้ได้อย่างเด็ดขาด เนี่ยอย่างเด็ด ละความชั่วก็เด็ดทำความดีก็เด็ดเมื่อถึงขั้นธรรมะมีกำลังแล้วมีแต่เด็ด การละความชั่วก็ไม่ถอย การทำความดีก็ไม่ถอยหลุดพ้นเสียเมื่อใดนั่นแหละเป็นที่พึงหวังของเรานั่น นี่แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนั้นเวลาเราสร้างเข้าสร้างเข้ามีกำลังแห่งความดีทั้งหลายและย่อมเป็นไปได้อย่างนี้ จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายอุตส่าห์พยายามอย่าลดอย่าละเราอย่าไปตื่น ดินฟ้าอากาศมันเคยมีมาตั้งแต่ตั้งโลกตั้งสงสารนั่นแหละ ใครว่าอะไรแล้วก็ตื่นตามเขาตื่นตามเขาลมปาก ลมปากมันออกมาจากกิเลสความฟุ้งเฟ้อเหิมความทะเยอทะยาน คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนี้หวังให้เป็นอย่างนั้นหวังให้เป็นวิ่งตามความหวังวุ่นไปหมดเลย แล้วเวลามาถามเป็นยังไงได้รับความสุขความสบายไหมสุขสบายอะไรข้าวไม่ได้กินวันนี้วิ่งทั้งวัน เป็นยังไงจึงว่างั้นฟังสิ มันวิ่งวุ่นอยู่ตลอดเวลาแล้วพี่นาดูก็รู้ อย่างทุกวันนี้เป็นยังไงป้งปังปังนั่นเท่านั้นไม่ต้องพูดมากนะ มันเป็นบ้านะเอาพอมันจะให้เป็นบ้านะฆ่ากันก็ไม่มีคำว่าเรื่องคุณธรรมศีลธรรมไม่มีในหัวใจของพวกทะเยอทะยาน เป็นบ้ากันไปหมดนี่อะไรพาให้เป็น ถ้าคนเรา ให้สมภูมิกับความว่าเป็นผู้ฉลาดแล้วย่อมจะรู้จักความพอดีพองามย่อมเชื่อบาปเชื่อกรรม เชื่อเหตุเชื่อผลไม่เชื่อแต่ความทะเยอทะยานหวังให้ได้อย่างเดียวเดียวทั้งที่มันไม่ได้ผิดหวังมาเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกเนื้อสึกตัวยังหวังตะพัดตะเผือจนจะเป็นบ้าบางทีนอนไม่หลับเนี่ยเป็นยังไงฟังสินี่แหละ มันทำคนให้อิ่มพอไหมกิเลส ติดพันกันอย่างนี้ยิ่งกว่าเฮโรอีนให้พิจารณาเอายาเสพติดสู้ไม่ได้นะ นั่นใครไปเสพมันก็ติดอันนี้ถ้าใครไม่เสพมันก็ไม่ติดอันนี้เสพไม่เสพมันก็ติดมันติดมาแล้วถ้าไม่มีธรรมะเข้าไปแก้แล้วจะถอนตัวไม่ได้ อันนี้จมยิ่งกว่าพวกยาเสพติดอีกถ้าจมไม่ใช่จมธรรมดาจมลงนรกอเวจีนั่นด้วยนะ นรกอเวจีมีชีวิตชีวาอยู่ขนาดไหนที่จะต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสอยู่ในนรกนั้น มีกี่ล้านล้านปีฟังสิ เพียงชั่วขณะวินาทีหนึ่งเท่านั้น ไฟกระเด็นมาถูกเราเป็นยังไงร้อนมากไหมเอาชั่ววินาทีเดียวเท่านั้น มันก็จะสลบสลายไปแล้ว คำว่าไฟฟังสิอันนี้เราตกอยู่ในแดนนรก เพราะความดื้อด้านของเรานั่นน่ะกี่กับกี่กรรมแล้วไม่ยอมให้ตายด้วยนะ ให้ทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกรรมเมื่อไหร่ถึงจะเปลี่ยนจากนั้นแล้วก็เลื่อนขึ้นมา ใน ภพหรือในนรกที่ ลดความทุกข์ลงกว่านั้นบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยแล้วลดขึ้นมาลดขึ้นมาจนกระทั่งสิ้นกรรมนั้นแล้วนานขนาดไหน นี่เรายังจะเสี่ยงอยู่หรือเสี่ยงเอาความอยาก นี้มาเป็นของมีคุณค่ามีราคาจะต้องวิ่งตามมันตลอดไปอยู่หรือ เราต้องเอามาชั่งน้ำหนักเวลาทุกข์แล้วสิ่งเหล่านั้นเขาไม่มาเป็นทุกข์กิเลสตัวมันหลอกเรามันไม่ได้มาเป็นทุกข์มันไม่ได้ไปตกนรกเราเองเป็นผู้ไปตกเราเองเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมจึงควรพินิจพิจารณาด้วยดีตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนด้วยความถูกต้องและด้วยพระเมตตาอย่างยิ่งเพื่อตัวของเราเองไม่ใช่เพื่อพระพุทธเจ้านะเพื่อพวกเรา ให้นำไปปฏิบัติเราอย่าไปตื่นนะนั่งหนาโลกมันกำลังเป็นปืนเป็นไฟ หาเท่าไหร่ก็ไม่พออยู่พอกินไม่พอใช้พอสอยหาจนกระทั่งเจ้าของจะเป็นบ้าเห็นไหม พิจารณาดูก็รู้นี่นะ ตามีทุกคนหูมีทุกคนใจมีทุกคนการแสดงออกเพื่อสัมผัสสัมพันธ์กับตาหูของเรานี่มันสัมผัสสัมพันธ์ตลอดเวลา หากเราจะเอาความ สิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้อคิดเราก็มีทางออกเป็นคติเครื่องเตือนใจของเรามากมายเราจะเป็นทุกข์ไม่จะไม่ดิ้นรนเป็นบ้ากับสิ่งเหล่านั้น กับใครๆก็ตามที่เขาเป็นกัน นี่แหละคนมีธรรมะกับคนไม่มีธรรมะมันต่างกันอย่างนี้คนหนึ่งมีธรรมะไม่ดิ้น แต่คนไม่มีธรรมะนั้นดิ้นเลย และไม่รู้ว่าจะดิ้นออกช่องไหนทางไหนมีแต่ดิ้นและตก ตกตกลงลงไปลงไปเป็นผลลบเรื่อยๆนี่ถ้าไม่มีธรรมะถ้ามีธรรมะมีการยับยั้งชั่งตัว อันใดที่ทำลงไปจนสุดวิสัยเต็มกำลังความสามารถแล้วเมื่อมันไม่ได้ก็มันก็สุดวิสัยนั่นมันก็มีที่ยุติอันนี้ไม่สุดเอาตายก็ตายตายก็ตายที่เหลือมันลากไปเอาแขนขาดเอาขาดแขนข้างนั้นยังมีลากแขนข้างนั้นมีเอาแขนข้างนั้นขาดเอาขาข้างนี้ยังมีลากขานี้เอาขานั้นยังมีอีกลากไปจนกระทั่งก็เป็นฟักแฟงแตงโมกลิ้งไปเลยเพราะมีแข้งมีขากิเลสลากไปหมด แล้วเป็นจนกระทั่งถึงขากุดมือด้วนไปแล้วเป็นฟักแฟงแตงโมกลิ้งไปแล้วยังยอมกลิ้งกับมันอีกนั่นเห็นไหม เรื่องของกิเลสมันเล่นเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าใครจะเห็นโทษยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าและเห็นโทษของกิเลส พระอรหันต์ท่านเห็นโทษถึงขนาดนั้นเรายังเห็นเป็นคุณค่าอยู่ตลอดเวลามันก็ขัดแย้งกับศาสนธรรมและสุดท้ายก็พวกชาวพุทธเรารบกับพระพุทธเจ้ากับพระธรรมท่าน แล้วมันดีที่ตรงไหนรบท่านแล้วผลก็ได้มาเป็นความร่มจมสำหรับเราไม่ใช่ของดีเลยยังขอให้พี่น้องทั้งหลายได้นำพิจารณาและปฏิบัติตามหลักธรรมของยากยากก็ยากเถอะ ยากเพื่อคุณงามความดีจะเป็นสุขไม่ใช่ยากเพื่อแบบลมๆแรงๆ หาจุดหมายปลายทางไม่ได้ยากนั้นยากเพื่อความร่มจมเอาละพอให้บ้านพิจารณาอย่างนี้สีให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง